สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปทำผัดเผ็ดปลาช่อนนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำแล้วก็วิธีการทำกันนะครับ ครับสำหรับพริกแกงนะครับ อันนี้พริกแกงเราก็จะทำการตำเองนะครับ ทุกคน พริกแกงของเราก็สีสันสวยมากนะครับ อันนี้เราใส่พริกเม็ดใหญ่ลงไปด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความสีสันให้มันสวยงามนะครับ ทุกคนครับพอเราผัดพริกแกงหอมก็ปรุงรสนะครับ ก็จะมีน้ำตาลผงชูรสนะครับ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นน้ำปลานะครับ แล้วก็ต่อด้วยเนื้อปลาที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ล้างน้ำเกลือ แล้วก็ล้างน้ำเปล่าสักหลายๆรอบนะครับ เพื่อกันคาวนะครับ ทุกคนพอเดือดได้ที่แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลยนะครับ ใส่ไปแล้วไม่ต้องคนนะครับ จนกว่าเนื้อปลาจะสุกหาฝาหม้อมาปิดนะครับ นี่ พอสุกได้ที่เราก็ฉีกใบมะกรูดนะครับ ทุกคนให้เนื้อปลามันสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากเนื้อปลาสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนเราก็จะใส่ใบ กระเพรานะครับ อันนี้เป็นกระเพราบ้านนะครับ ทุกคนจะหอมมากเลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับผัดเผ็ด ปลาช่อนของเราในแบบฉบับของเราเองนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะมี พุงด้วยสีสันน่าทานไหมครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรคอยติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ